วิเคราะห์บอล 5 คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋น ตะบันบอล ประจำวันอังคารที่ 31 ธันวาคม 67 วันนี้ช่องเราเอามาฝาก 5 คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครอยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเรามาได้เลย หรือสแกนที่หน้าจอที่เห็นเข้ามาได้เลยครับ หน้าช่อง 5 คู่เมื่อวานมาตามนัด 2 คู่ ตาย 3 คู่ วันนี้จัดให้ใหม่อีก 5 คู่ครับ วันนี้จัดฟุตบอลเวลส์พรีเมียร์ลีก 4 คู่ อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ 1 คู่ เริ่มที่คู่แรก บาลาทาวน์พบแกนาฟอนเวลาทุ่มครึ่ง บาลาทาวน์กำลังเล่นด้วยกันด้วยความมั่นใจ เพราะทำผลงาน 5 นัดหลังในบอลลีกไว้ที่ชนะ 2 เสมอ 3 ส่วนทางแกนาฟอนออกแนวคนกลางๆ ลงเตะ 5 เกมเท่ากัน โชว์ฟอร์มอยู่ที่ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 แต่คู่นี้เจอกันในช่วงปีหลังๆ ไม่ว่าจะสนามไหนมักจะจบด้วยการแบ่งแต้มเสมอ เชื่อว่านัดนี้ก็คงจะทรงเดิม ฟันธงรองแกนาฟอน 0.5 สกอร์ที่คาดเสมอกัน 1-1 คู่ที่ 2 ไบรตัน เฟอร์รี่พบแบรี่ทาวน์เวลาทุ่มครึ่ง ผลงาน 5 นัดลีกล่าสุดของทั้ง 2 ทีมใกล้เคียงกันเลย โดยไบรตัน เฟอร์รี่โชว์ฟอร์มอยู่ที่ชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนทางกับแบรี่ทาวน์ทำสถิติไว้ที่ชนะ 2 แพ้ 3 ท่าทางจะซัดกันมันหยด แต่เกมนี้ไบรตัน เฟอร์รี่จะได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อม เชื่อว่าจะต้านทานผู้มาเยือนไหวแน่ๆ ฟันธงรองไบรตัน เฟอร์รี่ 0.5 สกอร์ที่คาดไบรตัน เฟอร์รี่เสมอ คู่ที่ 3 เดอะนิวเซนต์พบคอนนาร์คิวเอ็นเวลา 3 ทุ่มครึ่ง เดอะนิวเซนต์ยังถือว่าโชว์ฟอร์มอยู่ในแดนบวกจาก 5 นัดหลังในทุกรายการ เพราะทำสถิติไว้ที่ชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนทางกับคอนนาร์คิวเอ็นแจ่มจรัสมากกว่า ลงเตะ 5 เกมเท่ากัน ทำผลงานอยู่ที่ชนะ 4 เสมอ 1 แต่ประเด็นคือคลาสฟุตบอลของเดอะนิวเซนต์เหนือกว่าเยอะ บอกเลยว่างานนี้มีถลุง ฟันธงต่อเดอะนิวเซนต์ 2 สกอร์ที่คาดเดอะนิวเซนต์ชนะ 4-1 คู่ที่ 4 เพนนี่บอลพบคาร์ดิฟฟ์เมโทรโพลิแทน เวลาเที่ยงคืนครึ่ง เพนนี่บอลต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟฟ์เมโทรโพลิแทน โดยเจ้าบ้านเพนนี่บอลของกุนซือริส กริฟฟิธนับเป็นจ่าฝูงในเวลานี้แบบเหนือความคาดหมาย และพวกเขาไม่เคยได้แชมป์ในลีกสูงสุดแม้แต่หนเดียว อย่างไรก็ตาม ฟอร์มในช่วงหลังที่ยอดเยี่ยมของทีมทำให้ฝันไปไกลถึงการชูถ้วยแชมป์ลีก และเจอคู่แข่งอย่างคาร์ดิฟฟ์เมโทรโพลิแทนที่ฟอร์มไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก โดยเฉพาะเกมเยือนที่ยังคงเป็นปัญหาของพวกเขาอยู่ในเวลานี้ หลังแพ้มาแล้ว 3 นัดรวดติดต่อกันในเกมลีก ดังนั้นมาเจอเจ้าถิ่นที่กำลังคึกคักแบบนี้ คงยากที่จะต้านไหว ฟันธงต่อเพนนี่บอล 0.75 สกอร์ที่คาดเพนนี่บอลชนะ 2-1 และคู่ที่ 5 คู่สุดท้าย โซลิฮันมอร์พบแทมเวิร์ธเวลา 4 ทุ่ม ทรงยังคงใช้ได้อยู่กับฟอร์มที่ 5 เกมหลังมาเข้าวินแล้ว 3 โซลิฮันมอร์เจ้าบ้านที่นอกนั้นมีเสมอสลับแพ้ไปอย่างละนัด พบอีกฝั่งทีมเยือนแทมเวิร์ธ 5 เกมหลังฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลง ชนะเสมอแพ้ชัดเจน กับเรทบอลเปิดมา 1 ลูก นัดนี้ทางเจ้าบ้านนั้นต่อ มองแล้วก็ยังทรงบอลโอเคกว่าโซลิฮันมอร์รวมไปถึงอันดับในลีกด้วย นัดนี้หากจะเชียร์ก็จัดทางเจ้าบ้านง่ายกว่า ที่ได้เปรียบในรังคาดการณ์ว่าคงเอาชนะไปได้ไม่ยากอะไร ฟันธงต่อโซลิฮันมอร์ 1 สกอร์ที่คาดโซลิฮันมอร์ชนะ 2-0 สรุปบอล 5 คู่หน้าช่องเราวันนี้ คู่ 1 รองแกนาฟอน 0.5 คู่ 2 รองไบรตัน เฟอร์รี่ 0.5 คู่ 3 ต่อเดอะนิวเซนต์ 2 คู่ 4 ต่อเพนนี่บอล 75 คู่ 5 ต่อโซลิ ฮัลล์มอร์ 1 และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครอยากดูบอลสดหรืออยากได้บอลเพิ่มเติม แอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลย ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุกและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ